ถ้าไม่มีสระเราจะไม่สามารถออกเสียงคำได้ชัดเจน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสระเสียงที่เหลือกันนะคะ สระเอือ อ่านว่า เอือ สระเอือ อ่านว่า เอือ สระอัว อ่านว่า อัว สระอัว อ่านว่า อัว สระอำ อ่านว่า อำ สระไอ ไม้ม้วน อ่านว่า ไอ สระไอ ไม้มลาย อ่านว่า ไอ สระเอา อ่านว่า เอา ตัวรึ อ่านว่า รึ ตัวรือ อ่านว่า รือ ตัวลือ อ่านว่า ลือ ตัวลือ อ่านว่า ลือ คลิปนี้ฝึกอ่านสระเอือถึงตัวลือ เราเรียนรู้สระในภาษาไทยครบ 32 เสียงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ